สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขความสำเร็จทั้งในทางโลกและในทางธรรมค่ะ แอดเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนั้น ย่อมมีความปรารถนาที่จะเป็นคนที่มีความสุขความสำเร็จในชีวิต ต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่บางครั้งชะตาชีวิต สิ่งแวดล้อมและภาวะจิตของเรา ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตทำให้หลงระเริงไปในสิ่งที่ไม่ดี และหากเรานั้นปล่อยปละละเลยให้จิตของเรานั้นตกต่ำก็ยิ่งจะเป็นการทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็เช่นกัน บางคนอาจจะหลงผิดใช้ชีวิตไปผิดแนวทางดั้งเดิมของผู้ที่มีบุญบารมี พาชีวิตให้ตกต่ำจนลืมจิตดั้งเดิมของตัวเอง เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง หากคุณนั้นเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก และคุณยังไม่รู้จักคำว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้คุณนั้นยกมือขึ้น แล้วดูระหว่างเส้นใจและเส้นสมอง คุณมีเส้นกากบาทที่เกิดขึ้นในระหว่างเส้นใจและเส้นสมองหรือไม่ เส้นกากบาทนั้นไม่ว่าจะเป็นลักษณะเหมือนเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายบวก หรือเฉียง หรือแม้จะเป็นกากบาทเล็กๆ นั่นแสดงว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณนั้นเป็นตัวแทนหรือเป็นผู้ที่ได้รับบัญชาจากสวรรค์ให้ลงมาทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างบนโลกมนุษย์ ซึ่งภารกิจนั้นเป็นภารกิจแห่งคุณงามความดี และคุณเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา แม้คุณจะทำเรื่องราวใด ถ้าเรื่องนั้นส่งผลให้ชีวิตของคุณนั้นตกต่ำ คุณก็จะได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยตักเตือน คอยส่งลางสังหรณ์ คอยส่งสัญญาณมาเตือนให้คุณนั้นกลับไปสู่แนวทางดั้งเดิม แห่งวิถีจิตวิญญาณของคุณ คุณอาจจะไม่ได้สังเกต คุณอาจจะเคยรู้ เคยรับรู้ แต่คุณไม่ใส่ใจ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะต้องกลับเข้าสู่วิถีดั้งเดิมของตัวเอง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีลักษณะพิเศษมากมายหลายอย่าง ผู้ที่มีลักษณะพิเศษนั้น จะได้เปรียบผู้อื่น แอดเคยพูดเสมอว่า ทุกๆเรื่องราว ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ถ้าเข้ามาในชีวิตเราขอให้คุณมองและวิเคราะห์ ว่าสิ่งนั้นดีอย่างไร ในเรื่องราวที่ดี มีเรื่องราวที่ร้ายแอบแฝงอยู่ด้วยเสมอ ขอให้คุณวิเคราะห์ และดึงสิ่งที่ไม่ดีออกมา เพื่อคุณจะได้ระมัดระวัง และในทุกสิ่งที่ร้ายนั้น ก็จะมีเรื่องราวดีๆ แอบแฝงไว้เสมอ สวรรค์ส่งสิ่งที่ดีมาให้คุณ นั่นคือพรสวรรค์ แต่คุณนั้นอาจจะมองว่าพรสวรรค์ที่คุณได้รับนั้น คือสิ่งที่มาทำร้ายคุณ อยากให้คุณคิดว่า สวรรค์นั้นรักคุณเสมอ เพียงแต่บททดสอบที่ส่งมานั้น สวรรค์อยากจะให้คุณแยกแยะวิเคราะห์ หาสิ่งที่ดีในสิ่งที่เกิดขึ้นให้เจอ สิ่งที่ดีนั้นจะมีแอบแฝงมาอยู่เสมอ ให้คุณมั่นใจว่า สวรรค์กำลังส่งสิ่งที่ดีมาให้ เพียงแต่คุณต้องใช้วิจารณญาณ ใช้สติและปัญญาแยกแยะออกมาให้ได้ และนำสิ่งนั้นมาพัฒนาตัวเอง หาดีในร้ายให้เจอ ไม่มีอะไรที่จะร้ายไปทั้งหมด และไม่มีอะไรที่จะดีไปทั้งหมด เราผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ เราคือผู้ที่มีสติปัญญา พื้นฐานของเรานั้นคือผู้ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีญาณบารมี ผู้ที่จะมีญาณบารมีได้นั้น ย่อมมีสติปัญญาที่ดีนำมาก่อน ดึงสติปัญญาขึ้นมาใช้ ปลุกพลังจิตที่มี และดึงพลังจิตที่มี ดึงจิตใต้สำนึกที่ดีของเราขึ้นมา และนำมันออกมาใช้ วิธีการที่ดีที่สุด นั่นคือการสวดมนต์สมาธิ คุณลองทำแล้วหรือยัง ทำมันเสีย ตั้งแต่วันที่คุณได้ฟังคลิปนี้ เปิดโลกใหม่ให้ตัวเอง เปิดชีวิตใหม่ให้ตัวเอง รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะมันคือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดที่จะพลิกชีวิตคุณ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นผู้ที่มีพลังจิตที่เข้มแข็ง เป็นผู้ที่มีสติปัญญาดีฉลาด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีมาก จัดการระบบความคิดของตัวเองและวางแผนชีวิตได้ดี และเข้าถึงจิตภายในของตัวเองได้ดี ซึ่งนั่นจะเกิดจากการที่คุณนั้นได้ผ่านการนั่งสมาธิ การฝึกจิต จะทำให้คุณนั้น มีเรื่องราวที่ดีและจัดระบบจิตได้ดีมากกว่าผู้ที่มีการฝึกจิตผู้อื่นๆ ถ้าคุณนั้นสนใจ อยากจะรับรู้เรื่องอะไร อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไร สนใจในเรื่องอะไร คุณจะศึกษาอย่างลึกซึ้ง คุณจะมีความมุ่งมั่นในเรื่องราวนั้นๆ คุณจะต้องรู้ให้จริงให้ชัดเจน คุณจะเปิดใจในเรื่องที่ตัวเองอยากรู้ คุณเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา และแก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เก่ง จะมีระบบการจดจำที่เป็นระบบระเบียบ คุณจะรักครอบครัว เป็นคนที่เสียสละเพื่อคนที่ตนเองรักนั้นเป็น แต่คุณก็เป็นผู้ที่ต้องการความรัก ต้องการการยอมรับ คุณนั้นเป็นผู้ที่ชอบสอนชอบแนะนำ ชอบที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ชอบให้กำลังใจและหวังดีต่อผู้อื่น คุณเป็นคนที่เก็บความลับได้เก่ง และหากใครเลือกที่จะปรึกษาคุณ เลือกที่จะคบคุณเป็นเพื่อน เขาจะไม่ผิดหวังเลย เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่เคยขายเพื่อน แต่จะให้คำแนะนำที่ดีและอาจจะตรงเกินไปด้วยซ้ำ เพราะผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีจิตเข้มแข็งและรับความจริงได้ จึงมักจะมองผู้อื่นว่า หากผู้อื่นต้องการแก้ปัญหาจริงๆ ก็ควรที่จะยอมรับความจริงให้ได้ เขาจะมีแนวทางดีๆให้ และพูดตรงชัดเจน ซึ่งการพูดตรงเกินไป คำสอนที่ตรงเกินไป อาจจะทำให้ผู้รับนั้นทำใจยอมรับไม่ได้ อาจจะทำให้เกิดความผิดใจกันได้ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะเจอ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมนุษย์นี้มีสองด้าน คือด้านขาว ด้านดำ หรือด้านดี ด้านร้าย ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือก็เหมือนกัน สิ่งที่เราได้รับเป็นพรสวรรค์ มันเป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายกันแน่ หากคิดให้ดีมันเป็นสิ่งที่ดีมาก หากคิดให้ร้าย คนที่หลงผิดสามารถที่จะนำไปใช้ในสิ่งที่ร้ายกาจได้เช่นกัน นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมาก เพราะว่าผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นผู้ที่มีลักษณะของความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำสูง จดจำรายละเอียดเก่ง วิเคราะห์สถานการณ์ได้แม่น แก้ไขสถานการณ์ได้เก่ง และมักจะมีความคิดอ่าน มีความลุ่มลึก มีความใส่ใจรายละเอียดรู้ทันคน มักจะมี sixth sense และสิ่งเหล่านี้เรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่ดี แต่คุณสมบัติที่ดีนั้น หากนำไปใช้ในทางที่ผิด มันก็จะส่งเสริมให้เขานั้นเหลิง และเป็นผู้ที่เชื่อมั่นในตัวเองไปในทางที่ผิด หลงผิดไปได้ง่าย ทำอะไรก็จะมุ่งมั่นโฟกัส หากเขาได้ลุ่มหลงไปในแนวทางที่ผิด เช่นกัน เขาก็จะโฟกัสในเรื่องนั้น และทำมันอย่างละเอียดละออ บางคนนั้น หลงเข้าไปในอบายมุข หลงเข้าไปในสิ่งเสพติด ยิ่งหลงเข้าไป ยิ่งศึกษาละเอียด ยิ่งลึกเข้าไป ยิ่งจมดิ่งเข้าไป เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมาก เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครเอามาพูด แต่เรื่องนี้หากคุณนั้นกำลังอยู่ในวังวนนั้น หากคุณมาฟังเรื่องนี้ ถ้าคุณคิดได้หรือคุณอยากแชร์ประสบการณ์ แชร์มาเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ คนที่มีลักษณะอย่างนี้ ถ้าได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของมิจฉาชีพ คนกลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่ได้เป็นผู้นำ ความชาญฉลาด ความที่มีพลังจิตสูง นำไปใช้ในสิ่งที่ผิด แรกๆ หากกรรมนั้นยังเป็นกรรมดีที่เยอะอยู่ในอดีตชาติส่งผลมาให้ชีวิตคุณนั้นยังดีอยู่ แต่ถ้าหากช่วงใดที่คุณนั้นหมดบุญบารมีที่สะสมมา คุณจะมีชีวิตที่ย่ำแย่มาก จึงอยากจะขอเตือนทุกคนที่ยังหลงผิดอยู่ เดินทางผิดอยู่ ให้คุณนั้นกลับมาสู่แนวทางดั้งเดิมของตัวเอง ความชาญฉลาดอาจจะส่งผลดีในช่วงหนึ่งของชีวิต ขณะที่ชีวิตเรานั้นยังเสวยกรรมดีอยู่ แต่ถ้าหากว่าบุญบารมีของคุณนั้นลดลง ดวงของคุณนั้นตกต่ำ คุณจะเป็นผู้ที่ได้รับผลกรรมอย่างรุนแรงมาก ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักพบได้ในทุกวงการ และมักจะเป็นแนวหน้าอยู่ในทุกวงการ เป็นผู้ที่เก่งและแกร่งในเรื่องของจิตวิญญาณ รับรู้สิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติทั้งเรื่องดีและไม่ดี มักจะมีผู้ที่มาคอยเตือน มักจะมีผู้ที่มาช่วยเหลือมาอุ้มชูอยู่เสมอ หากคุณเปิดใจรับรู้ว่านั่นคือความห่วงใยจากสวรรค์ คุณควรที่จะหันกลับมาสู่แนวทางที่ดีของตัวเอง อย่าปล่อยให้ชีวิตต้องย่ำแย่ เพราะบางทีผลกรรมนั้นอาจจะสนองคุณในช่วงบั้นปลายของชีวิต ซึ่งคุณจะไม่มีโอกาสแก้ไขชีวิตเลย สิ่งที่จะย้อนกลับมาหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย อย่างเช่น คำว่าทำคุณคนไม่ขึ้น คำว่าถูกเอาเปรียบเสมอ มรสุมชีวิตมากมายหลายอย่าง ความผิดหวังในเรื่องของความรัก ความไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ทุกสิ่งจะประเดประดังเข้ามาในช่วงบั้นปลายของชีวิต ด้วยความที่คุณเป็นคนฉลาด และคาดการณ์เก่ง วิเคราะห์เก่ง ก็จะส่งผลให้คุณนั้นยังเหลิงในช่วงที่คุณนั้นมีอำนาจวาสนา เมื่อไหร่ที่ดวงชะตาตก อำนาจวาสนาตกลง คุณจะได้รับผลชะตากรรมคุณ วิบากกรรมคุณจะซัดถาโถมอย่างแรง อย่าเหลิง อย่าหลง อย่าคิดว่าคุณนั้นเป็นลูกรัก แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุณอยู่เสมอ ไม่มีอะไรเกินกรรม เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่อยากจะเตือนผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่าน ทำความดีแล้วชีวิตคุณดีแน่นอน ส่งผลทั้งชาตินี้และชาติหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พิเศษหน่อยแปลกและแหวกแนวจากทุกๆคลิป เอาความเป็นจริงมาพูดมาเตือนสติ เพื่อที่ให้กัลยาณมิตรทุกคนนั้นได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้พัฒนาตัวเองขึ้น ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาด้วยคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องกากบาทกลางฝ่ามืออย่างไรบ้าง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ